เน่น่ะ ชอบเรื่องราวที่มันบิดเบี้ยวที่สุดเลย เน่ชอบเรื่องราวที่บิดเบี้ยวเพราะฉะนั้น อ่ะ รอบนี้เอาเป็นอย่างนี้บ้าง เอ็ดการ์กับเอเลโอโนราแต่งงานกัน แล้วฉากตายรอบนี้ให้เอเลโอโนราตายบ้าง แล้วทีเนี้ยกลายเป็นว่า ตัวเอ็ดการ์เนี่ยยอมรับไม่ได้ที่เอเลโอโนราตาย ก็เลย มาดื่มพิษตรอมใจตายซะเอง แต่กลับกลายเป็นว่า สวรรค์ เหมือนโกหก เขาปล่อยให้เอเลโอโนรากลับมาเกิดอีกครั้ง แต่แล้วเขาก็ต้องมาเสียใจ เรื่องที่เอ็ดการ์น่ะตายไปแล้ว เขาก็เลยต้องดื่มยาพิษเงี้ยเหรอ เออ <laughs> แล้วถ้าขออนุญาตนะ ถ้าสมมติว่าดื่มซ้ำล่ะ สมมติว่าดื่มซ้ำกลายเป็นว่าสวรรค์น่ะไม่ยอมให้ไอหมอเนี่ยตาย สมมติว่าสวรรค์ไม่ยอมให้หมอนี่ตาย แล้วไอหมอนี่มาดื่มอีกรอบได้ไหมแต่ทั้งคู่ก็จะรักกันในแบบของผี <laughs> เฮ้ยเอ้ยมันก็ได้อยู่นะ <laughs> แต่โทษที ฉันน่ะ ชอบเรื่องราวที่มันบิดเบี้ยวมากกว่า